สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมเสือพาป้ายนะฮะ ภารกิจด่วนเช้านี้นะฮะไปตลาด กับ ปุ๊ และก็ย่าชินะผมจะไปทำอะไรนะฮะก็ต้องตามไปดูนะครับ ตามใจตามใจย่าเลยนะฮะ
จ้าตามใจเลย
ย่าอยากเห็นถนนชัดๆสวยๆนะครับ
จ้าใช่
อัปเดตต่อจากเมื่อวาน
จ้าป้าทำไมเขาเพิ่งเร็วแท้
โอ้โหเร็วมากๆเลยเนาะ
เร็วมากๆเลย
เร็วแท้
เมื่อวานนี้ทำถึงศาลาหอพระเนาะ
โอ้
นะ
เร็ว
โอ้
นี่นะคะ
มากเลย
โหนะรวดเร็วนะช่วงบ่ายวันเดียวเท่านั้นเองนะ
ที่หน้าปู่
ใช่
โอ
วันเดียว้เลยถนน ออกมาได้
นี
นี
สวย่งามมาก
่
สวยงามมาก
ถนนเรา
นั่นแหละโอ้ยมุมกล้องดูย่าชินะ
อ้าวสวยอีหลี
มันสวยจริงๆเนาะ
อืม
เดินทางสะดวกนะฮะถนนดำผ่านลานองค์ปู่
เมื่อเช้าปื๊ดปื๊ดเลย
อ่าลงปูแล้ว
นะครับ นี่นะฮะต่อไปย่าถูศาลาก็ไม่ต้องมีฝุ่นแดงแล้ว
ไม่ต้องไม่มีปูนแดงแล้ว
เออ
เมื่อก่อนย่าบอกว่าโอ้มันจะแดงทั้งหลังคาแล้วนี่
เออ
<laughs> จะแดงทั้งหลังคา
หลังคาเราก็ขาวอีกนะ
จ้า
ใช
เอ่ อ อ่านะครับวันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย
ไปตลาดบ้านม่วง
ไปตลาด
ไปตลาดบ้านม่วง
เพื่อจะไปซื้อที่ป้าติดใจน้ำยาป่าเสือ
โอ
แอดเสือ
้
บอกว่าเสืออย่าทำมันเหมือนวันนั้นน่ะ
น้ำยา เห็นไหมคะ
ก็เลยพากันไป
ปื๊ด สุดแค่นี้
ถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
มีแค่นี้ใช่ไหม
ถึงนี่แหละ
ถึงนี้แล้วนะ
โอ
ใกล้จะถึง้สะพานแล้ว
เกือบจะถึงสะพานที่เป็นสระบัวแล้วเนาะ
ใช่
อ่าก็เอฟ
ปื๊ดปื๊ดเลย
ซี เดินทางมาก็จะได้สะดวกสบาย
อืม
ใช่แล้ว
ถนน
คาดว่า
ย่าบอกว่าน้ำไหลไฟสว่างทาง
ไม่น่าเกิน
ไม่น่าเกินวันนี้
ดี
ไม่น่าเกินวันนี้ถึงสะพาน
ใช่ไม่น่าเกินวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
เออ
อัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเนี่ยช่วงนี้แหละมันมืด
กลางคืนใช่ไหม
ใช่มันมืด
อ๋อพอปุ๊นั่งรถกลับเนาะ
อ๋อที่ปุ๊มาใช่ไหม
ใช่ คือเมื่อเช้าก็พูดพูดในไลฟ์ว่าช่วงนี้แหละที่มันมืด
อืม อืม
แล้วพอพ้นจากตรงนี้ไปก็มีไฟก็ดีหน่อย
โอ้มันมีสระบัวด้วยเนาะน่ากลัว
อืม
ใช่มันมีมันมีสระบัว
เนาะ
ไปกลัวทำไมยากแค่สระบัว
เอามันน้ำไงมันกว้างมากแล้วมัน
อ๋อกลัวอะไรจะโผล่ขึ้นมาเหรอ
น้ำมันกว้าง
ใช่
ก็
บัวมันปุ
<laughs>
บัวมันขึ้นมาจากสระบัวไง
โอ้
กลัวกลัวไม่ไม่ได้กลัวผีนี่แหละกลัวคนนี่แหละ
ย ใช่เนาะบางทีคนนี่แหละน่ากลัวกว่าผี
ใช่คนนี่แหละน่ากลัวกว่าผี
บางทีเขาเอาปูไปหมก
โป๊ะนี่แหละ
ปู ปูจะเอาเขาไปหมกปลา
จะพาเข้าไป
เหรอ
เนี่ยแล้วก็ตรงนี้ปุ๊บพอพอพ้นตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมมันก็ช่วงสาบัวมาก็มีไฟ
อ๋อนี่นี่นะ
อ่า
ใช
ไฟตั้งแต่ช่วงนี้นะครับผม
่ มีไฟแล้ว
อ๋อ
มีไฟแล้วก็แต่ว่าช่วงนี้นะเนี่ยพี่เสือเห็นไหมมุม
นี่ อ่า
อ่า
ตรงนี้ มันเป็นช่วงที่เขาดัก
อ่า
วันนั้นเห็นรถมอเตอร์ไซค์ออกตรงนี้
อืมอืม
อ๋อเหรอ
ใช่ คือเขาเห็นเราออกมาพ้นปุ๊บ
เขาก็ออกตาม
ใช่ออกตาม
อื ม
รีบเร่งเลยทีนี้
อ๋อ
อื
ขึ้น
อ๋อเหร อ
ใช่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นผู้ชาย
อืม
เออ
เพราะว่าเงียบหมดเลยนะ
แล้วป้ายงานอะไรนะป้ายงานอะไรย่าย่า
เงียบ
โอ
อ่านย่า
้
ไปงาน
อ่าน
นะกฐินเหรอกฐินบ้านด้วยน้ำเที่ยง
กฐิน
อ๋อนี่ที่เขาไปเชิญลุงมาเป็นประธานแต่ลุงไม่ไม่ได้รับเพราะว่าเราทำแค่สาม
ทำแค่สาม
สามวัดปีนี้อ๋อนี่
ใช่สามวัด
กฐินกฐินวันที่
อ้าว พรุ่งนี้วันที่สอง
สองสาม
สองสามพรุ่งนี้
ก็ ก็วันพรุ่งนี้ไงอ๋อที่จะมีงาน้แข่งตะกร้อด้วยไง
โอ อ๋อพรุ่งนี้ไง
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ต้องมาไลฟ์อยู่ที่นี่แหละ
วันที่สอง ใช
อ๋อแข่งตะกร้อที่นี่เหรอ
่
ที่นี่ที่วัดแข่งที่วัด
ใช่
อ๋อ
แข่งที่วัดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะว่าไอไอ
ใช่พรุ่งนี้
เพื่อนที่เป็นไอฝ่ายประสานงานอ่ะบวชอยู่ที่วัดนี้
อ๋อมาทีละ
เราก็มาทั้งสองทั้งสามเลยบอก ปกนามามาแค่สองบอก
น่าจะมาแค่สองมั้ง
อืม
สามเราก็น่าจะเริ่มปลูกต้นคอสมอสแล้ว
ใช่
ครับผม
อ๋อ
เราก็ที่ลานปู่เราก็งานงานเยอะมันจะใกล้
งานเยอะ
นะเพลอๆวันที่สามเราก็นวดข้าวอีกเนาะ
แล้ว ใช่เราก็สีข้าวอีก
อืม แต่ว่าเราจะไม่ได้ใช้รถนะปีนี้นะฮะเอ้ยพูดผิด
ใช้เราจะใช้
ใช้รถ
เราจะใช้รถเรา
รถ
เรา
เหมือน
ไม่ได้ใช้
จะใช้รถ
เดิมเราไม่ใช้
มือ
ใช่
มือ
อ่าเราไม่ได้ใช้มือ
เพราะว่ามันมันอันนี้
ไม่ไหวเนาะคนเยอะเอ้ย
อืมใช่ไม่
ข้าวเยอะ
ข้าวเยอะ
เราเยอะเราต้องใช้รถ
โอ้ยพูดผิดหลายรอบเลยสงสัยไม่ถูกหวยแน่เลยงวดนี้เนี่ย
<laughs>
พูดเดี๋ยวก็ผิดเดี๋ยวก็ผิด
เรา
อืม
สามคน
แต่ว่าวัน วันเสาร์เขาจะเอานี้มามัดโอ้ยังยังไม่ได้มัดยังไม่มัดเพราะว่ามันได้มีสามเด็ดก่อน
อ่ะเขาต้องมัดด้วยเหรอ
สามแดดบอก ต้องมัดก่อน
ต้องมัดด้วยมัดก่อน
เอารถ
มัด
ค่อยขน
นวดไม่ใช่แบบว่า
ก่อน
ไม่ใช
ไม่รถนวดคือไม่ใช่เราจับโยนใส่เข้าไปเลยเหรอ
่ เราต้องมัดก่อน
ไม่ต้องมัดก่อน
อ๋อ เอาต้อง
ลุงพันธุ์ต้องมัดก่อน
ต้องเอาตอกมามัดก่อน
ตอกมามัดก่อนแล้วก็เราก็ขน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็สีเลย
แปลว่าเราต้องตากไว้สามแดดก็น่าจะถึงวันพรุ่งนี้ถึงจะมัดได้เนาะ
สามแดด ค่ะมันก็วันเมื่อวานวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
คงจะเป็นรุ่นแหละวันที่
วันจันทร์
วัน
สาม
วัน
วันที่
วันจันทร์หรือ
จันทร์
อ๋อใช่วัน
เปล่าวันจันทร์วันจันทร์
วันจันทร์ถึงจะมัด
จันทร์
ใช
วันเสาร์มัดมัดแล้วก็สีเลยเราจะนัดรถมาเลย
่
อ๋ออาจจะเป็นประมาณวันจันทร์อังคารถึงจะได้สีเนาะ
ใช่รอให้มันแห้งก่อน
แล้วก็เตรียมตัวเดินทางไปทอดกฐิน นะฮะ
วัดแรก
วัดแรกอำเภอคำตะกล้านะฮะวัดสันติสุขพัฒนานะครับ
สันติสุข
วันที่เก้านะครับผมนะครับ คาดว่าจะได้นวดวันที่สี่นะวันที่คุณแม่ เอฟ ซี เดินทางมา อืมเพื่อนจะเดินทางมาวันที่สี่
ใช่วันที่สี่เราจะนู่นวันที่สี่ที่วันที่คุณแม่อะไรนะ สังวาน
สั่งว่าเออคุณแม่สังวานครับ
ใช่มาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
ครับมาเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
เราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวกันวันนั้น
ครับวันที่สี่เนาะ แล้ววันที่แปดก็พี่หมวยใช่ไหม พี่หมวยเดิน
ใช่
พี่หมวย
ทางมานะฮะ
ใช่
จะมาร่วม นะกฐินด้วยนะครับอืม
การ ทอดกฐินที่ที่ไปที่นู่นใช่ไหม
ครับเห็นบอกว่าวันที่แปดจะตุ้มโฮม
อ๋อ
นะมีตุ้มโฮมนะวันที่แปดนะปลาเผากุ้งเผาทะเลเผา
ใช่เห็นแอนบอกว่าเดี๋ยวพี่หมอนมาค่อยกินกุ้งตัวใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ
โอ
ใหญ่
ื
โอ
ม
้
้เราก็รอรอ
ครับ
แซ่บแซ่บ
เอ๊ะกระจกก็ขึ้นอย่างเงี้ย
เอาขึ้นไหมขึ้นไม่เป็น
ยัง
ทำไมตรงนี้มีถนนดินดำแล้วอ่ะ
เอ้า
เอาเขาทำตั้งนานเลย
อ๋อตรงนี้มีถนนดำก่อนแล้วนะฮะ
ทำเสร็จก่อนมันจะเป็น
อันนี้จะเป็นเขตบ้านนาดอกไม้เราถึงบ้านสรศรียัง
อีกนิดหนึ่ง
กำลังจะถึงบ้านสรศรี
อันนี้บ้านบ้านนาดอกไม้เหรอ
เหรอเขาเขา
ไม่ไม่
บ้านอะไร
เรียกว่าอะไร
บ้านบ้านสรศรีก่อน
บ้านสรศรีก่อน
นี่มันก็พ้นเขตห้วยน้ำเที่ยงแล้วใช่ไหม
มันน่าจะคนละอำเภอนะ
เหรอ
เออ พอถึงบ้านห้วยน้ำเที่ยงเนี่ยมันเป็นเขตวานอน พอเข้าบ้านสรศรีมันเป็นเขตบ้านม่วง
อืม
มันคนละอำเภอ
อ๋อเหรอ
ใช่ หมู่บ้านติดกันแต่ว่าคนละอำเภอไง
อ๋อ
คาดว่านะ
คาดว่า
จำไม่แม่นเหมือนกันแต่คาดว่า
คาดว่า
อืม
เราก็ไปกันค่ะ
เดี๋ยวไปต่อที่ตลาดตอนนี้ก็ถึงแล้วตลาดบ้านม่วงนะครับผม
เอาผักชีไปใส่ไอ้นี่ใส่อันนี้แทบหัวหอมไอ้นี่
อันนี้เหรอ
แม่ยัง
นี่มันก็เลิกค่ะ
หรือเห็นอยาก
เมนูอะไรบ้างเนี่ย
ที่อ้อมบ่หรือเห็นอยากเกาะแกงบ่
อ๋อ เอาอันนี้หรือไม่เอาบอก
เอาอันผักชีนี่ก็ได้
ปลาดุกไงที่ที่หั่นเป็นชิ้นเป็นเป็นตอนไว้แล้วเป็นปลาดุกจะไปแกงอะไรเราไม่รู้
เอาอะไรก็ได้
เพราะเมนูอีสานเราก็ไม่ถนัดเท่าไหร่
ยา
ที่เรื่องหางพักหางยาเขาดีใจ อันนี้ไม่เป็นพักก้ากิโล
วางตู้
เก็บเข้าไปค่ะ อ่า ไปเรามา
แล้วก็ร้านหนึ่ง
ร้านนี้
นี่ไงต้นหอมผักชี ต้นหอม
ใช้เยอะใช้เยอะที่บอกซื้อ
ใช้เยอะ
เอาเลยสองสามกรัม
พอไหม
กรัมเท่าไหร่
ย่างบอกกำค่ะ
นั่งหกกรัม
อันอันนี้เลยอันอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้เด็ดโลเท่าเลยค่ะ แปดสิบค่ะ เอาเอาครึ่งกิโลค่ะ ได้ค่ะ
กระชายอะ
กระจาย
ข้างหลังนั่นน่ะ
เริ่มก็มี มีค่ะกระชายกระเทียม มามานี่มานี่มีโลเกือบสองขีดรับห้าสิบ นี่ไงเสือเอาเอาแบบนี้ก็เลย
เออเอาไปสองมัดเลย
โอ้ยใส่ลายขนาดนั้นเลยเหรอ
เอาจะไม่เก็บไว้ทำกับข้าวอีกเหรอ
หาเพิ่มก่อนโล
วันนี้ก็ทำไปครึ่งหนึ่งแล้วนะเอาไปเลยสองมัดมาหาซื้อยากกระเทียมไทยอ่ะ ใช้กระเทียมไทยเราไม่ได้ใช้หอมแดง ใช้ของไทย
โลเท่าไหร่คะนี่
ถ้าเป็นโลเก้าสิบค่ะ
อันนี้เท่าไหร่ล่ะนี่
มีโลสามมีร้อยร้อยเก้า
หนึ่งร้อยบาท
เอาหมดไหม
เอาร้อยหนึ่งค่ะ
เอาร้อยหนึ่งสิบไม่ได้ตัดออกปะคะ
จานเขาเอาร้อยหนึ่งค่ะ อันเอาเอาเป็นอันนี้ก็ได้เอาเอาเสื้ออันนู้นมันอันนี้ก็ได้ให้มันเป็นร้อยหนึ่งบอกไม่เลย
เอาตัวมันล่นบอก
ค่ะเอามันล่นก็ได้ค่ะมันล่นก็ได้ไม่อันเนี้ยคำเห่าไปเอสอยู่แล้ว
ร่อนก็ได้ ไม่ยากเพราะเราไปทำกับข้าวเลย
เอาเอาอันนี้เลยนี่เอาเอานี้หยิบเลยค่ะเสื้อเลย เอามะเขือพร้อมเนาะลูกเนาะเอามะเขือพร้อมเนาะมะเขือลูกเขาเลย
ป้าให้พี่เสือจัดเมนูอะไร
ก็คือขาวโลละสามสิบค่ะ
เอานิดหน่อยก็ได้
ถ้าเอา
หรือ
เสือ
ยี่สิบเป็นถุงไม่มี
ว่าย่าจะไปทำกับข้าวอย่างอื่นด้วยไหมมะเขือน่ะ
ถ้ายี่สิบ
ไปกินกับไปนึ่งก็ได้
อันนั้นถุงละเก้าบาท
อืม
ก็ได้
เออแค่นั้นก็พอแล้ว
เออเอาแค่นั้นแหละ กะหล่ำ
ล่ำเอาเป็นหัวแล้วยกถุง
กะหล่ำนะ กะหล่ำมาเป็นหัวเอาใส่กะหล่ำไหมกิน
แล้วก็เมื่อกี้ เมื่อกี้คือกิโล
แล้วแต่แล้วแต่แต่ใครอยากกินอะไร
แดงครึ่งโลนะ
กะหล่ำถั่ว
ผักอ่ะเอาเอาตามใจเลย
กะหล่ำถั่ว
ที่เราว่าห้าวันนั้นนะลูก ที่เราว่าให้นะ
เขารวมไว้แล้ว
ว่างเฮ้ยนะจะไปโฮมเดียวนะคะ
อะไรทำแล้วใส่ถุง
โอ้อันนี้บอก
งั้น
พี่เคยกินมาละ
ไม่
ไม่ชอบอ่ะ
อืม
เอาเอามะเขือนะเอาอีกอันหนึ่งเอาเอาเพิ่มเอาเอาเอามะเขือกล่องหนึ่ง
เอาเพิ่มตรงนี้บอก
อ้อมหมูกับ อ้อมหมูใส่ผักอย่างซี่เอาเพิ่ม
ที่เหมือนเอาเด้ค่ะ
อ้อมหมูใส่ต้นหอม
รักคุณตัวไหม
อันนี้กำเท่าไหร่เอา
เอาเดินทางเนาะ
เกือบไม่ทัน ปลาทูตัวใหญ่ ย่าค่าปลาทูร้อยหนึ่งด้วยย่า เขาลดให้สิบบาทเลยมาจ่ายค่าปลาทูร้อยหนึ่งเขาลดให้สิบบาท แม่ค้ากำลังจะเก็บของกลับบ้านแล้ว
คำว่านี่ข้าวปุ้นข้าวปุ้นห้าอย่างอยู่
ร้านขนมจีน
อันนึงเนาะ
โอ้ยยังอันนึงยังอันนึงเอาก็ได้เอาสองก็ได้
เอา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 เท่าไหร่
เอาสองก็พอ
ค่ะเขาก่อน
เออเนี่ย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 
มันเป็นท่าเท่าเลิกค่ะนี่นะข้าวปุ้นเฮา
อันนี้เท่าไหร่คะหกสิบบาทค่ะสองโลอันนี้สองโลบอก
สองกิโลหกสิบบาทเอาแค่นี้แหละ
อันนี้ล่ะ
คนละคนละยี่ห้อเฉยๆมั้ง
เอาอันนี้ก็พอปุ๊เพราะว่าจะเฮือดหน้าค่ะ
สองกิโลนั่นแหละ
สองกิโล
อืม
ถ้าพี่เสือทำอร่อยล่ะ
ก็หมดไง
ถ้าพี่เสือทำอร่อยมันจะพอกินเหรอ
ก็หมดก็กินแค่นั้น
เอานี่แหละอ่ะเอานี่แหละจ้ะ
อ่าพี่จะเอาก็เอา
ค่ะเพราะมันอยู่หน้าก็ได้ซ้ำนี้
นั่นแหละพอแล้วพอแล้ว
เมื่อวาน
ค่ะขอบคุณบาท
น้ำปลาร้า ยังเหลือไอ้นั่นนะ ไอ้ข่ากับมะกรูดตะไคร้เรามีแล้วเนาะ
เอาสีขาวไปย่าง ไม่เอาสีเหลืองอันนี้เจ็ดสิบ ต่างกันสิบบาท
นี่ไงที่เราใช้อยู่นี่ไงนี่นี่ ฝาเหลืองไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่เราใช้ฝาแดง
อ๋อใช้ฝาแดงบ่ โหลเท่าไหร่อ่ะ
พี่เสือว่าจะเอาตัวไหน
เอาแพ็คหนึ่งเลย
แต่ว่าตำแต่ว่าตำส้มตำตัวนี้ก็ ก็เอาเอาสีแดงเลยจะต่างกันสิบบาท
เพราะเดี๋ยวมันก็หมดแป๊บเดียวก็หมด
ส่งตังค์กันเท่าไหร่นะ
ก็ราคาเดียวกับที่กุลคำ กุลคำก็สองร้อยเจ็ดสิบเหมือนกันแพ็คหนึ่ง บ้านอยู่กุลคำแล้วเนี่ยมาซื้อถึงบ้านโมงเลยเนี่ย
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs>
เอาปลา
พอแล้ว
พอแล้วครบแล้วเอ้ยข่ากับใบมะกรูด
แค่นี้ใช่ไหม ค่ะกับใบมะกรูด
ก็ขายเป็นเซ็ต
กินกินกินเราไม่ได้ถั่วน่ะเราจะกินกับอะไรอ่ะ
เออ ถั่ว
ได้แต่กะหล่ำอ่ะ
ถั่วฝักยาวกินกับขนมจีน
ถ้าไม่ได้ถั่วมันไม่อร่อยนะ
เออใช่ไปหาถั่วที่ไหน
ตามล่าหาทัว
อ่ะตามล่าหาถั่ว นะขอบคุณทุกท่านที่รับชมให้กำลังใจติดตามชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ